เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
อุ้ยนอนเต็มถังนอนเต็มถังนอนเต็มถัง
It's time to go away มันคงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้ว ฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นเธอมีทางเดินของเธอฉันมีทางเดินของฉัน ไปเถอะเธอฉันเข้าใจดี ยังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ทิ้งเรื่องราวของเธอลงไว้ในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปแบบก็ยังจริง แค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch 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 So say fuck love say fuck love ตอนนี้ต้องการจะดูดพวกนี้การจะโทรทักเธอส่ง fucking แม่ได้อยู่เพราะว่าไอ้คำว่ารักเธอ แต่ไงเธอก็ต้องไปถึงแม้จะไม่บังคับเธอต้องการหนีไปไกลออกไปจากตรงนี้ ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าเลือกเธอคือต้องไป oh girl don't try me ถ้าเลือกเธอคือต้องไป I say goodbye ฉันเอาแต่คิดเรื่องอนาคต when I was young ฉันมาขอโทษเธออยู่เสมอตลอดทะเลาะกัน I say goodbye bitch แล้วเธอละพร้อมยัง All the bitches know motherfucking 2000ดีที่ในชีวิตนี้ได้มาเธอเป็นของขวัญแต่คงจะทิ้งของขวัญนั้นลงให้พร้อมเธอจะบอกเพลง for love ทำไมมันเพราะจังก็คงจะเป็นเพราะเพลงเพลงนั้นมันได้มาเพราะเธออยากให้เธอมองตาไว้ไว้ทุกคนยังไม่เคย get ที่ฉันมา rock star life Yeah she got me so sad I fucking control my try เธอควรจะไปได้แล้วตอนนี้รออะไร ฉันอยากจะ go อยากจะ go อยากจะ go Let her go let her go let her go เป้าหมายของฉันนั้นชัดเจน so I just wanna be star คงไม่เป็นไรได้กลับไปอยู่กับคนของเธอดีกว่า เอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke weed ดีกว่า เอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่า เอ้ยไล่ล่าตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่า เอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke weed ดีกว่า เอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่า เอ้ยไล่ล่าตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่า Go away คงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้ว ฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นเธอมีทางเดินของเธอฉันมีทางเดินของฉันไปเถอะเธอฉันเข้าใจดี ยังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ทิ้งเรื่องราวของเธอลงไว้ในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปแบบก็ยังจริง แค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch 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 So say fuck love say fuck love นี่ต้องการจะดูดพวกนี้การจะโทรทักเธอส่ง fucking แม่ได้อยู่เพราะว่าไอ้คำว่ารักเธอ แต่ไงเธอก็ต้องไปถึงแม้จะไม่บังคับเธอการหนีไปไกลออกไปจากตรงนี้ ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าเลือกเธอคือต้องไป oh girl don't try me แต่ทางเลือกเธอคือต้องไป I say goodbye bitch. Girl I'm like I ain't got no motherfucking me a bitch.
ไม่มีอะไรจะพูดมากอะแค่อยากพูดว่า fuck you bitch <laughs> โคตรได้ ไอพี่เอาแก้วให้หน่อยดิอยากกินลีน